สวัสดีครับผม เจอกันวันนี้ครับ งาน D.I.Y. Farm Ttractor Style นะครับ วันนี้ไม่เกี่ยวกับรถไถฮะแต่ว่านี่เป็นงาน D.I.Y. เช่นกัน เครื่องตัดหญ้าครับผม อ่า ซึ่ง นี่อยู่ตรงนี้ครับ จะเห็นว่าสายน้ำมันนะครับ ผม D.I.Y. สายน้ำมันโดยที่ว่ามัน ค่อนข้างที่จะแตกบ่อย แล้วก็รั่วบ่อยนะครับ เพราะ ดูแล้วสาเหตุก็คือ อ่า เวลาเราตัดเนี่ยมันอยู่ใกล้กันนะครับ ระหว่าง สาย ที่เข้ากระบูกับออกจากถังน้ำมัน เวลาเราตัดมันสั้นแค่นี้เองนะครับ แล้วทำให้มันเวลาใช้นานไปแต่มันแข็งแล้วมันก็หดแล้วมันก็แตกแล้วก็บางทีก็มันก็รั่วตามเนี่ยครับ ทีนี้ วิธีแก้ก็คือ นะครับต่อสายน้ำมันให้ยาวเลยครับออกจากถังน้ำมันเนี่ยพ่วงเลย ม้วน รอบ นะครับ แล้วที่นะแล้วก็ค่อยลงนะครับต่อให้ยาว นะครับถ้าเล็กๆอย่างเงี้ยถ้าต่อยาวนิดนึงเนี่ยมันจะหักงอนะครับแต่ง่ายเพราะฉะนั้นผมจึงทำอย่างนี้นะครับ เพื่อ ยืดอายุการใช้งานที่ ยาวขึ้นนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือทริคดีๆสำหรับเครื่องตัดหญ้านะครับ ครับเจอกันคลิปใหม่ครับผมขอบคุณครับ